สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมเข่งสำหรับนำไปไหว้วันตรุษจีนกันค่ะ วันนี้ก็จะทำเป็นขนมเข่งใบเตยใส่มะพร้าวอ่อน ตัวแป้งก็จะมีความเหนียวนุ่มหนึบหอมหวาน เพิ่มความอร่อยด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อน สูตรนี้เด็ดแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมผสมแป้งกันค่ะ สำหรับวิธีทำน้ำใบเตยนะคะ เราก็จะนำใบเตยสิบใบ ปั่นรวมกันกับน้ำสะอาด สามร้อยมิลลิลิตร ปั่นเสร็จแล้วก็กรองให้ได้ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ เพราะว่าเราจะใช้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ใส่สีผสมอาหารเป็นสีเขียวแอปเปิลลงไปประมาณ สามถึงสี่ หยด เพื่อปรับโทนสีให้สว่างขึ้นค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่เกลือป่นแล้วก็น้ำตาลทรายลงไป คนของแห้งให้เข้ากันดีนะคะ ของแห้งเข้ากันดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะทยอยใส่น้ำใบเตยลงไปสลับกับการนวดแป้งนะคะ เพื่อให้แป้งแล้วก็น้ำตาลของเราละลายดีค่ะ พอแป้งแล้วก็น้ำตาลของเราละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะนวดแป้งต่อสักประมาณ สองถึงสาม นาที เพื่อให้แป้งของเราเนียนนุ่มค่ะ สำหรับแป้งของเราก็เนียนนุ่มได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำใบเตยส่วนที่เหลือลงไปให้หมด ทำการละลายแป้งให้เข้ากันดีเลยค่ะ ค่ะ แป้งของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ลักษณะเนื้อแป้งก็จะเป็นเนื้อที่ไม่ข้นจนเกินไป ไม่เหลวจนเกินไปนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะนำแป้งไปกรองด้วยกระชอนตาถี่นะคะ เพื่อให้แป้งของเราเนียนละเอียดขึ้นค่ะ ต่อไปก็จะใส่เป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำกระทงใบตองมาทาด้วยน้ำมันพืชบางๆแบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมติดใบตองค่ะ พอเราทาน้ำมันพืชเสร็จแล้วนะคะ เนื่องจากวันนี้เราทำน้อยนะคะ ก็จะไม่เต็มซึ้งค่ะ เราก็จะหาถ้วยมาวางดันไว้เพื่อไม่ให้กระทงของเราเอียงซ้ายเอียงขวาค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักแป้งใส่ให้เต็มกระทงใบตองเลยนะคะ วันนี้เราก็จะทำไม่เยอะค่ะ ทำเสร็จแล้วก็จะได้ทั้งหมด เก้า กระทงค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเตรียมนึ่งขนมกันนะคะ ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดจัด น้ำเดือดจัดดีแล้วเราก็จะนำซึ้งขนมมาวาง ปิดฝาหม้อ แง้มฝาหม้อไว้นิดนึงเพื่อระบายความร้อน เดี๋ยวเราจะนึ่งต่อด้วยไฟกลางเป็นเวลา สามสิบ นาที หรือจนกว่าขนมเข่งของเราจะสุกดีค่ะ ขนมเข่งใบเตยมะพร้าวอ่อนของเราก็นึ่งสุกได้ที่แล้วนะคะ เปิดออกมากลิ่นหอม สีสวยหน้าตาน่ากินมากเลยนะคะ จากนั้นเพื่อนๆสามารถปิดแก๊สยกออกได้เลยค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้เราก็จะมาเตรียมแต้มสีแดงกันนะคะ แนะนำให้แต้มสีตอนที่ขนมยังร้อนๆอยู่ค่ะ ขนมของเราเย็นสนิทสีก็จะแห้งพอดีนะคะ เราก็จะนำไม้ตะเกียบจุ่มสีแดงแล้วก็นำสีแดงมาแต้มตรงกลางขนมเข่งของเราค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพักทิ้งไว้ให้ขนมของเราเย็นสนิทนะคะ ขนมเข่งใบเตยมะพร้าวอ่อนของเราก็เย็นสนิทดีแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมาแกะให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ ค่อยๆแกะใบตองออกนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูดีๆค่ะ ขนมก็จะล่อนออกจากใบตองได้แบบง่ายๆแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาชิมดูรสชาติกันค่ะ ตัวแป้งก็จะมีความเหนียวนุ่มหนึบหอมหวาน เพิ่มความอร่อยด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อน สูตรนี้เด็ดแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ